ภรรยาจะมีอะไรไหมครับเรื่องเรื่อง ภรรยาผมมีมีอยู่เรื่องหนึ่งครับเรื่องการรักษาโรค เชื่อไหมครับว่าพระเยโฮวาลาฟารักษาโรคท่านได้ทุกเรื่อง เพราะพระเจ้าอะไรครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ มหัศจรรย์พระเจ้าที่เป็นพระเจ้าแพทย์ผู้รักษาภรรยาของผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญฟังคำพยานของผมครับ
ก็อยากจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าคำพยานอันนี้ค่ะคือแบบ ข้าพเจ้าเป็นแบบเมื่อก่อนอยู่กับชาวโลกยังไม่ได้รับเชื่อแล้วแม่ก็เป็นมะเร็งเต้านมและพอพอดีแกเสียไปแล้วโรคนั้นมันก็เลยลามมาถึงตัวข้าพเจ้าเองเลยแบบ มันเป็นก้อนที่ข้างขวาค่ะ แล้วพอมารับเชื่อพระเจ้าอะค่ะแล้วลืมไปลืมลืมก้อนเนื้ออันนั้นไปเลยแล้วแบบ มันหายไปเลยค่ะตั้งแต่มาอยู่กับพระเจ้าไม่มีก้อนเนื้อมะเร็งอะไรอีกเลยแล้วโรคพวกนั้นก็แตะต้องลูกของพระองค์ไม่ได้พระองค์บอกว่าโรคผู้ที่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์โรคที่มันเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์นี้ไม่สามารถแตะต้องลูกของพระองค์ได้ลูกขอบคุณพระองค์ค่ะโรคมะเร็งไม่มีอีกแล้วพระองค์ในพระนามพระเยซูลูกขอบคุณพระองค์ค่ะเอเมน
ขอบคุณนะครับขอถวายเกียรตินี้แด่พระองค์พระเยซูสูงสุดขอบคุณครับ